กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับ ตอนนี้กับเวลาประมาณนะครับ 3 โมงเช้ากว่าๆ ได้มากันแบบด่วนๆ เลยครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ 38 นะครับ ถ้าเอ่ยชื่อปู่ 38 FC ก็คือสิรู้กันดีนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนๆ นะครับ ทางแอดวิไลกับทีมงานฉบาพารวยเคยไปสัมภาษณ์ถ่ายทำสดๆ ปู่ครับ ในช่วงนี้มานะครับ ก็เอาง่ายๆ ก็คือแอดฉบาเพิ่นก็ไปอยู่ พาแฟนเพิ่นไปขับรถส่งของอยู่ทางกรุงเทพฯ นะครับ ก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์สดๆ ปู่ 38 กันนะครับ แล้วก็ทางแอดวิไลก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับ ก็หลายภารกิจก็เลยบ่มีเวลาไปสัมภาษณ์สดๆ ปู่กันเลยนะครับ เอาครับ แต่ว่าปู่ก็ยังได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทีมงานเฮานะครับ แนวทางของปู่ 38 นะครับ มาเช้าวันหวยออกกันเลย เอาจังใดก่อนอื่น ก็ต้องขอกราบนมัสการปู่ 38 นะครับ แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทีมงานเฮานะครับ ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ ทางแอดวิไลก็คิดฮอดคิดถึงปู่ 38 คือกันนะครับ ถ้าได้ไปสัมภาษณ์ปู่นี่ แอดวิไลชอบตอนที่ปู่เอานิ้วเคาะตัวเลขแนวทางป๊อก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 นะครับ นี่ตัวนี้เน้นๆ ปู่มักสิเอานิ้วเคาะนะครับ แอดวิไลยังจำได้ FC ก็คือสิจำได้นะครับ ถ้าได้ไปสัมภาษณ์ปู่นะครับ 38 นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้แอดวิไลนำเสนอฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน เช้าวันหวยออกกันเลยนะครับ เอาคือสิพอทันนะครับ FC เพราะว่าบ่าย 3 โมงกว่าๆ ทางรัฐบาลจังจะประกาศผลนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ แอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของปู่ 38 กัน ปู่เด่นมาให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แอดวิไลจะสรุปร่วมกันเลยบนล่าง คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เลย เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ 38 กัน ด่วนๆ เช้าวันหวยออกกันเลย งวดนี้สัญจรนะครับ ปู่บอกว่า ถึงแม้จะเป็นสัญจร ปู่ก็บ่ย้าน ปู่ว่าไม่หวั่นสัญจรนะครับ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ ครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ถือว่ามาด่วนมากเลยนะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่38นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ ปู่ว่าไม่หวั่นสัญจร ครับ ตอนนี้ก็มีเสียงบ้านข้างๆ กันนะครับ เพิ่นเกี่ยหินเกี่ยเหล็กนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีเสียงแทรกแหน่จักหน่อยนะครับ ครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของปู่38นะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ครับ มาเบิ่งชุดแรกนะครับ เป็นชุด 3 ตัวมีชุดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวมีชุดเดียวคือ 307 นี่คือชุด 3 ตัวนะครับ FC แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 2 ชุดแค่นั้นนะครับ มี 07 09 นี่คือบนนะครับ นี่คือบน ต่อไปล่างนะครับ มาเบิ่งล่างนำกัน ปู่เน้นย้ำมาเลยนะครับ มีแค่นี้สำหรับบนนะครับ FC เบิ่งให้ดี นี้เป็นบน ต่อไปครับเป็นล่างนะครับ ล่าง ล่างจะมีอยู่สี่ชุดนะครับ ล่าง ล่างมี 89 19 49 39 ครับ นี่คือชุดล่างนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน แนวทางด่วนๆ นะครับ ของปู่38 เช้าวันหวยออกกัน เอาชุดล่างนะครับ ปู่วงกลมเม็ดเดียวคือกันนะครับ วงกลมไปที่ 89 ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับ ไม่หวั่นสัญจรปู่ว่านะครับ ชุดบน แอดวิไลจะขอทวนให้ FC คุณพ่อคุณแม่ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ 307 นะครับ แล้วก็ 07 09 นะครับ ล่าง 89 19 49 39 ถ้าเบิ่งแล้วก็คือ 9 มาหลักหน่วยนะครับ FC 9 มาหลักหน่วย 8413 มาหลัก 10 สำหรับล่างนะครับ 8143 มาหลัก 10 9 มาหลักหน่วย เอามักชอบแคปหน้าจอครับ พิจารณาครับ เอามาฝากมาต้อนกันด่วนๆ กันเลยนะครับ แนวทางของปู่ 38 นะครับ เช้าวันหวยออก เดี๋ยวจังได๋ถ้ามีโอกาสนะครับ ทีมงานเฮาก็จะพา FC คุณพ่อคุณแม่ไปสัมภาษณ์สดๆ กันของปู่ 38 ครับ บ่ได้ไปสัมภาษณ์สดๆ ปู่โดนแล้วนะครับ ก็คิดฮอดคิดถึงปู่อยู่นะครับ ก็ถ้าปู่เบิ่งคลิปอยู่ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุนะครับ ที่ปู่ส่งตัวเลขแนวทางครับ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเฮาวิไลให้โชค ช่วงเข้าพรรษาครับ ตัวเลขแนวทางของปู่มักจะหมานเดินดีตลอดนะครับ ที่ตามแอดวิไลเคยไปติดตามปู่นะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับ ตัวเลขแนวทางจะเดินดีตลอดเลย ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แนวทางตัวเลขนะครับของปู่ 38 1 กันยายนครับ 2567 ช่วงบ่ายๆ นี้ได้มีเฮกันแน่นอน แอดวิไลจะจากลาครับ FC คุณพ่อคุณแม่กันไป แล้วก็เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ยังสำนักใดคุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าทางแอดวิไลนะครับ ถือว่าสรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับ เกือบเบิดเบิดแล้วล่ะครับ FC สรุปให้หมดแล้วนะครับ สำนักดังๆ นะครับ สายต่างๆ นะครับ แอดวิไลสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่กัน อายุดีมีแฮงครับ ช่วงบ่ายๆ รับทรัพย์ก้อนโตกันสุผู้สุคน FC ที่ติดตามช่องวิไลให้โชค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ